สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Earth Lifestyle Channel ครับผมมาในคลิปนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเทพเจ้ายอนนะครับผมนะในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ คือจะบอกว่าเล่นง่ายก็เล่นง่ายเล่นยากก็เล่นยากนะครับคืออันนี้ผมก็กดโซโล่นะครับลง rank นะในตานี้นะครับผม จะมาโชว์ศักยภาพของยอนให้ดูกันนะครับว่า patch ปัจจุบันเนี่ยยัง เล่นกันได้หรือเปล่า นะครับก่อนในตานี้เนี่ยเจอเป็นแม็กซ์นะครับเจอเป็นแก๊กแล้วก็บัตเตอร์ไฟด้วยนะเจอวีล่าอีกนะครับยืนไม่ดีนี่คือกลับบอแบบไปคุยกับร่างมะม่วงได้เลยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
เริ่มเกมกันเลยครับผม ต้นเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับพยายาม save ตัวเองนะครับ save ตัวเองนะครับในการยืนเลนให้ดีๆนะอย่าเดินแหลมมากนะครับคือยอนระยะยิงมันไกลนะครับในเมื่อระยะระยะยิงมันไกลแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงขนาดนั้นไม่ต้องเอาหน้าไปจุ่มเขานะครับเราเป็น carry นะครับระยะยิงก็อย่างไกลนะเพราะงั้นก็ใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้มาก็ Feel the Sun ไปก่อนเลยนะครับพลังแฝงวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็เป็นพลังแฝงรวยนะครับแล้วก็เป็นตัวเคลียร์ creep มานะเพื่อที่จะ เร่งเงินให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะต้องการ item มาเพิ่ม damage ในการรูดยิงนั่นเองนะครับ ก็ชวนเลนกับทอนนะครับผมจังหวะนี้เพื่อนเราไปเวทป่านะครับก็เกมนี้ mage นะครับเป็นอ่า อีชานะครับซึ่งก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการเวทแล้วก็ป่วนต้นเกมได้ดีมากนะครับ อ่าก็ไปลาด creep กันมาได้นะครับได้
An enemy has been defeated.
blue ด้วยนะรู้สึก หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ไม่เป็นไรครับเราก็มากดดันนะครับเลนกันต่อไปเห็นไหมครับทอนเนี่ยยืนยืนกับเราเนี่ยต้นเกมยากนะครับเขาก็เป็น
An enemy has been defeated.
ตัว late game เราก็เป็นตัว late game แต่ต้นเกมเราจะได้เปรียบตรงที่ระยะยิงนี่แหละครับเพราะงั้นใช้เป็นประโยชน์นะโอ้ทอนนี่ถึงกับกด Recovery กันเลยทีเดียวนะครับ ก็โดนแก๊กไล่ครับผมอ่านะ <laughs> ยึกยักไม่ออกแต่ก็ไม่เป็นไรครับใช้ skill สองผลักออกและ flicker มายืนในตำแหน่งที่ได้ยิงได้ลูดสวยๆลากหัวคมๆกันนะฮะ ก็ จังหวะนี้ก็ลาคลิปไปก่อนและเรียบร้อยครับอีเลน่าเก็บแก๊กไปได้นะครับผมพยายามยิงพุ่มเช็คนะครับเผื่อทอนมันกำลัง
An enemy has been defeated.
warp กลับนะครับก็น่าจะ warp ไปตั้งนานแล้ว จังหวะนี้ก็บัตเตอร์ไฟนะครับเลเวลสี่เรียบร้อยนะเราก็เลเวลสี่แล้วนะครับ เพื่อนก็เข้าไปนะครับอีชาเนี่ยมันดีตรงที่มีเฟอร์บี้คอยแทงนี่แหละนะครับ อ่าก็ Feel the Sun ไปนะครับให้โดน จะได้ได้เด้งเงินนะครับอ่า mana หมดก็กลับบ้านครับไม่ต้องคิดมากนะครับผม ไปรีกัน ให้เรียบร้อยนะครับ save ตัวเองกันไปนะเพื่อนเราก็ไปคลุกๆกันอยู่เลนล่างนะครับนะ ก็ยิง Feel the Sun ไปครับเด้งเด้งเงินกันไปเรียบร้อยปึ้งไม่โดนสักตัวนะครับ มันยืนกันสามตัวนี่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่โดนนะ เออ งงตัวเองเหมือนกันนะครับ คือเล่นยอนเนี่ยพยายามใช้ skill สองให้ ให้โดนนะครับ บ่อยๆนะครับ มันจะเป็นการ เขาเรียกไงนะ กดดันทางจิตวิทยาฝ่ายตรงข้าม แล้วก็โดนดึงไปจังหวะนี้ แต่ก็หนีรอดออกมาได้ครับผมนะ คือจังหวะนี้ผมก็
An enemy has been defeated.
ไม่ไม่ กล้าเข้าไป ลูดวีล่านะครับ ไม่กล้าเข้าไปลูดวีล่า
An ally has been defeated.
เนื่องจาก ว่าแม็กเนี่ยมันกำลังพุ่งมานะ เราไม่รู้ว่าระยะมันอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ผมบอกแล้วผมก็ไม่ได้ดู minimap มากเท่าไหร่เหมือนกันเลย เล่นแบบ safe safe กลัวๆไปก่อนนะครับ ฉีมาครับผม ฉีมา ฉีเข้าสวยปุ๊บ เรา skill หนึ่งวางลูดเรียบร้อยครับได้แก๊กมาหนึ่งตัว
You have defeated an enemy.
และแม็กยังไง แม็กยังไง ฟิลเดอร์ซัน
An enemy has been defeated.
ตายก่อนนะครับ คือถ้าเกิดเมื่อกี้ฉีไม่เอาจนตายเนี่ย ก็เป็นฟิลเดอร์ซันเราที่เก็บไปนะครับ ก็ยิงลมเก็บ stack นะครับ อ่า เป็น อีกหนึ่งเขาเรียกไง หนึ่งกิมมิคในการเล่นยอนเลยนะ ก็คือเราเนี่ยจะต้อง อ่ายิงอากาศนะครับ เพื่อเก็บ stack เอาไว้ลูดนะครับนะเพราะว่ามันจะได้
An ally has been defeated.
ทำ damage นะครับ ให้ ให้เยอะ แบบมากๆเลยตั้งแต่ที่ศัตรูเนี่ยยังไม่แม้แต่จะเห็นหน้าเรานะครับ เฮ้ยมันไม่เห็นหน้ามันทำได้ด้วยเหรอใช่ครับ ถ้าเรามี stack แล้วยิงเข้าพุ่มมันโดนนะครับศัตรูจะโดนการลูดของเราเนี่ยแบบ ทั้งๆที่ยังไม่เห็นเราเลยนะครับ เราไม่เห็นเขาแต่ถ้าเราเช็คพุ่มด้วยการลูดเนี่ยนะครับ ก็จะ safe กับเราอ่านี่ผมก็ยิงตัว Feel the Sun เช็คพุ่มไปนะครับ ก็เวลาเรา Feel the Sun เนี่ยอ่ายอนเนี่ยมันจะได้พูดนะครับ พูดชื่อ skill เนี่ยได้ยินกันทั้ง map นะครับ ที่เป็นอ่าเพื่อนเราเนาะจะได้ยินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนเราก็จะมองลูกศร อยู่เหมือนกันนะครับ ว่าตำแหน่งที่เรายิงไปเนี่ยจะมีศัตรูหรือเปล่านะครับ ก็ถือเป็นการเช็คให้กับเพื่อนได้นะ ก็มีประโยชน์นะครับ skill สองเนี่ยมีประโยชน์กว่าที่คิดนะครับ อ่าไม่ได้เอาไว้ลาดกับตอดอย่างเดียวนะครับ มันใช้ในการเช็ค map ได้ด้วยนะ ก็จริงๆแล้วตัวยอนเนี่ยมันเป็นตัว carry ขาตายก็จริงนะครับ แล้วก็โดนปรับในการที่จะพอเราใช้ skill เนี่ยปกติมันจะแบบเหมือนวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงใช่ไหมถึงมันจะถูกออกไปนะครับ แต่ว่า ผมก็มอง ว่ายังเล่นได้อยู่ดีอาจังหวะนี้ก็โดนแม็กนะครับโดนแม็กอันนี้ผมก็ลากก่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
รีบทำ damage ครับเฟอร์บี้เข้าไปแทงขนาดนี้เรา
An ally has been defeated.
เออนะที่จริงน่าจะได้ตัววีล่านะครับ แต่ว่าโอเค
You have been defeated.
ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ตายไปนะเสีย flicker ด้วยนะครับ ก็ผมยอมจ่ายเลยที่ยอมจ่ายขนาดนี้เนี่ยยังหวังโอกาสเพื่อจะรอดเนื่องจากว่าฉีเนี่ยมาเติมแล้วนะครับ แต่ว่าก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตายก็เริ่มกันใหม่ครับผม เพิ่งตายเป็นหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ kill มาหนึ่ง assist สี่นะครับ <laughs> อีชาบนเลยนะมาช้าจุงนะครับ คืออีชาเกมนี้ต้องบอกว่าเล่นดีมากเลยนะครับ เพราะว่ารู้จังหวะในการเข้ารู้จังหวะในการเดินนะครับ เมื่อกี้ตอนที่อ่าเริ่มเริ่มเริ่มคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับเขา Commander กันหมดแล้วนะครับ ผมเนี่ยยังเป็นอ่า Diamond อยู่ <laughs> อยู่คนเดียวนะครับวันนี้ก็ลูดไปนะครับ คือยอนเนี่ยตัว passive มันจะ มันจะพร้อมรูดเลยนะครับ ถ้าเราใช้ skill ไปปุ๊บยอนเนี่ย passive จะเต็มแล้วก็กดยิงครั้งต่อไปเนี่ยมันจะรูดทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากรีด damage ให้สูงที่สุดนะครับ ใช้ skill ปุ๊บกดยิงธรรมดาให้มันรูดนะครับ แล้วก็ใช้อีกหนึ่ง skill แล้วก็ยิงธรรมดาให้มันรูดอีกนะครับอ่าซึ่งยอนเนี่ยมันมีสาม skill นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเก็บ stack ลมมาก่อนนะครับ เก็บ stack ลมปุ๊บยิงรูดได้แล้วหนึ่งรูด ใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งโดนปุ๊บเราก็ยิงธรรมดาจะได้รูดอีกหนึ่งรอบ แล้วพอใช้ skill สอง Feel the Sun แปะก็ได้รูดอีกหนึ่งรอบ เปิด skill ulti ก็ได้รูดอีกหนึ่งรอบนะครับ คือรีด damage กันได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย damage สำหรับยอนนะครับ สูงมากนะครับ คนที่เล่นยอนเก่งๆเนี่ยอ่าคือเห็นไหมครับเห็นไหมอ่ามันมันมัน stun เราก็จริงครับ แต่ที่ผมกล้ายืนรับ damage ได้เพราะผมเห็นว่าอ่าอีชาเรามาแล้วนะครับ ก็เก็บแพ็กนะครับ เราดูว่าเผื่อจะได้ช่วยเพื่อนหรือเปล่านะครับ ก็ยิง Feel the Sun อ่าตัดเลือดไปอีกนะครับก็ในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้วก็กลับนะครับรีเลือดดีกว่านะครับ save save ไว้เกมนี้มันมี max ไงนะครับ คือ max เนี่ยเลือดน้อยๆ เราคุยกับรากมะม่วงได้ได้ง่ายมากครับเกมนี้ เพราะงั้นเราต้อง save นะครับจังหวะนี้ก็ได้มาสาม kill หก assist ไปแล้วนะครับเหมือนย้อนเนี่ยมันผมบอกนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมคือเราต้องยืนให้ดีครับ ระยะเรายิงไกลมาก เพราะงั้นใช้ข้อดีของระยะตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดในการเล่นนะครับ เราก็ยิงยิงต่อต่อไปอ่าแก๊กนะครับ flick แต่มันก็ไม่ถึงเราครับเห็นไหมครับ ระยะยิงไกลมาก คือแก๊กเนี่ยต่อให้ใช้ step flicker นะครับอ่า ulti flicker เนี่ยมันก็ไม่ถึงเราอยู่แล้วครับเนี่ยอ่าเราก็ใช้ระยะยิงไป จังหวะนี้เนี่ยวีล่ามันดูสดแปลกๆ ผมก็เลยเลือกถอยก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกต minimap ให้ดีเนี่ย ทางขวามือเมื่อกี้คือบัตเตอร์ไฟเนี่ยมาแล้วนะครับบัตเตอร์ไฟเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งขวาแล้วในจังหวะนี้นะครับ เราก็ ยืนนะครับ ยืนในระยะที่ดีนะครับ แล้วก็ลูดไปนะครับลูดไป แล้วก็ที่อยากจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือไม่จำเป็นต้องลูดเต็ม steam นะครับ ไม่จำเป็นต้องยืนลูดจนหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอ่าเนี้ยเหมือนบางอันนี้นะครับ ผมไม่ได้เช็คพุ่มนะ ก็ไม่ตายนะครับ ดีนะ flicker ยังมีนะครับ รอดไป กลับไปที่เรื่องลูดก่อนนิดนึงนะครับ คือไม่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องลูดให้เต็มเต็มดอกเต็มแข้งขนาดนั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดมันมีตัวมาก็เดินถอยออกมาได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร ค่อยทำจังหวะใหม่นะครับเล่นยอนเนี่ยไม่ควรใจร้อนอย่างยิ่งนะครับ ผมบอกเลยนะ damage เรามีครับ เพราะฉะนั้นเชื่อใจในนะเชื่อใจในเทพยอนนะครับเพื่อนเราก็บวกกันอีกแล้ว อีชาเล่นดีมากครับผมอีชาเล่นดีมากอ่ะก็ skill ไปครับ skill ลูด skill ลูดนะครับ อ่าเราก็ได้แก๊กมาได้วีล่ามาด้วยนะครับ เป็นประโยชน์ มากๆเลยนะครับ damage จากเราเนี่ยคือเพื่อนหวังพึ่งอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อเราเล่นยอนเนี่ย เพราะฉะนั้นขอให้ยืนให้ดีครับ แล้ว เพื่อนเราเนี่ยจะกล้าแทงให้เรานะครับ เกมนี้เนี่ยก็ถือว่า ได้
Your team has destroyed a tower.
โรมมิ่งนะครับเป็นโตโร่เนี่ยดีมากเลยนะ แบบยืนค้ำไฟได้ดีมากนะครับ ให้ผมได้ skill ให้ผมได้รูดนะ อันนี้ผมกดโซโล่นะครับนะผมกดโซโล่นะ มาเจอโรมมิ่งดีๆแบบนี้นะครับ ก็สบายใจเลยนะ เล่นยอนนะครับ คือบางทีมันไม่จำเป็นต้องซิปหรอกครับ อืมนะให้มีตัวยืนดีๆก็โอเคละ คือเกมนี้ที่กล้าเลือกเนี่ยอ่าบัตเตอร์ไฟเนี่ยมันไม่ได้ เข้าเร็วเหมือนกับอ่าอ้อยนะครับ หรือว่าม้าที่แบบพุ่งเข้ามาได้ขนาดนั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นคีล่าแบบเนี้ยที่สามารถที่จะอ้อมหลังเรานะครับ เข้าถึงเราได้ง่าย จังหวะนี้ก็โชว์โซโล่มังกรทองไปนะครับ แล้วก็โดนแม็กซ์แม็กซ์แล้วแม็กก็ผลักมาแล้วก็ตายไปครับ ไม่ต้องสืบเลยครับ จังหวะนี้คือยืนยืนให้เพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับ พยายามทำ damage ไปนะ จังหวะช็อตประมาทด้วยแหละนะครับช็อตประมาทด้วยนะ คือที่จริงเมื่อกี้เนี่ยควรจะเดินถอยออกมานะครับไอ้นี่ผมก็พลาดไป แต่ว่าเพื่อนเรามาเก็บโอ้โหเก็บงานดีจัดครับ เห็นไหมอีชาก็แบบอีชาเป็นงานมากนะครับ แต่ก็โดนทอนเก็บไปไม่เป็นไรเฟอร์บี้ต่อยตายไปเลยครับทอนน่าสงสารมากนะครับ แล้วก็มาแล้วฮะ แม่นางฉี แม่นางฉียังไง แม่นางฉีแอนโตโรแม่นางฉีแอนโตโร ยังไง ยังไงเอาเกิดก่อน <laughs> กลับ นะ ไม่ได้ถ่ายต้นสดได้ดู เอ้ายิงไปโดนใครด้วยก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้เงินนะครับ ยิงไปโดนก็ได้เงินนะ จังหวะแบบนี้นะครับอ่ะก็เลนล่างเนี่ยลิเลน่าก็โดนเก็บไปนะครับลิเลน่าโดนเก็บไป
Your tower has been destroyed.
ก็เสียป้อมไปอีกนะครับ แล้วก็เสียมังกรด้วยนะ มังกรมาก็ไม่เป็นไร จังหวะนี้ครับ ผมเห็นฉีกับแม็กนะครับกำลังอ่า กำลังกิ๊กกักกันอยู่เลยนะ เราก็ไปลูดครับแจมครับผม จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไง อือหือเป็นไง
You have defeated an enemy.
ฮะ สี่คิวเข้าไปแล้วครับผม damage ดูคีครับคีอย่างรัวนะครับคีโคตรรัว เอา <laughs> แจ้งเตือนเด้งก็มา อ่ะ จังหวะนี้ฉีก็ขึ้นไปอีก
An ally has been defeated.
ขึ้นไปทำไมวะ อืม ไม่เป็นไรนะครับ
An ally has been defeated.
มากันต่อครับผม จังหวะนี้ก็เจอเป็นบัตเตอร์ไฟไหมครับ ลูกนี่คือบัตเตอร์ไฟหนี
An enemy has been defeated.
ครับ ไม่เข้าหรอกครับ ไม่เข้าหรอกผมบอกเลย อ่ะ ก็ยิงเช็คพุ่มไปอีกนะครับ อ่า เราเช็คพุ่มเราก็ได้ยิงโดนฮีโร่เราก็ได้เงินนะครับ ulti เนี่ยไม่ต้องกักนะครับ ulti ไม่ต้องกักนะ ผมบอกเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ใช้พร่ำเพรื่อเนี่ย เนื่องจากว่าผมเอาไว้ อ่า เป็น step รูด และจังหวะนี้ก็โดนดึงไปเรียบร้อยครับ ลาก่อน ครับผม
You have been defeated.
ไม่ต้องสืบครับ ไม่ต้องสืบว่าจังหวะนี้ <laughs> หลบสวยจัดนะครับ อันนี้เนี่ยที่พิมพ์เนี่ยไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าโตโร่นะ ด่าตัวเองนี่แหละ <laughs> เดินหลบคีบไป ไปเอาฮุกมาใส่หัวตัวเองนะ อย่างฮาครับผม นะ อันนี้บอกเลยไม่ได้บูลลี่ใครบูลลี่ตัวเองเนี่ยแหละนะ <laughs> เดินหลบหลบดี <laughs> หลบสวยจัดหลบไปโดนฮุกนะ
An ally has been defeated.
เอออ่ะไม่เป็นไรครับ เพื่อนก็กันป้อมนะครับนะเฟอร์บี้ก็ขังดีไหมอีชาเล่นดีมากนะครับอีชาเล่นดีนะฉีก็เข้ามาซ้อนนะนะเสียป้อมกลางไปไม่เป็นไรยิง Feel the Sun ไปโดนใครไหม
An ally has been defeated.
คือไม่เข้าใจว่าอยู่กันขนาดนั้นยิงไม่โดนได้ไงวะ <laughs> นะครับเราก็มากันกันต่อนะครับเปิด ulti ไปก็ผมเผื่อ creep จะชนนะ ulti แล้วมันอยู่นานนะอยู่คนนะเอาแล้วแม็ก
An enemy has been defeated.
แล้วลูดไป ดูประสิทธิภาพการลูดอื้อหือแก๊กลงไปคุยกับรากมะม่วงครับ
An ally has been defeated.
ผม ลูดแรงมากเห็นไหมครับห้า kill นะครับสิบ
You have defeated an enemy.
assist เข้าไปแล้ว นะครับของเริ่มมานี่คืออีกทีมก็เริ่มกลัวแล้วนะครับ late game เนี่ยคือคือก็ไม่รู้นะว่าเรากับทอนเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องระยะเราก็กินขาดนะครับเราทำ damage ได้ตั้งแต่ไม่เห็นหน้านะครับทอนเนี่ยตอนที่มันคือตอนที่มัน skill สองเนี่ยต่อให้ระยะมันเพิ่มนะครับตอนที่มันพุ่งอ่ะแต่ถ้ามันไม่เห็นหน้ามันก็ยิงใครไม่ได้แต่เราเนี่ยมีลูดนะครับมี passive ลูดเนี่ยไม่เห็นหน้าเราก็ลูดโดนได้นะครับเพราะงั้นเราได้เปรียบเรื่องระยะอย่างแน่นอนนะครับเหมือนที่เหมือนที่ผมบอกนะก็เว้นระยะให้ดีจังหวะนี้ก็มามังกรนะครับรีบอย่างหนักเลยอ่ะก็ได้มังกรมาด้วยเห็นไหมฮะ damage แรงมากนะครับ ulti ยอนเนี่ยผมบอกเลยนะอย่าอย่าดูถูกนะครับแรงนะครับ ulti ยอนอ่ะจังหวะนี้ผมไม่ขึ้นไปบนนะครับมาเก็บแม็กก่อนนะครับเพราะว่าแม็กเนี่ยเก็บเพื่อนเราได้แน่นอนนะลิเลน่าสด
An enemy has been defeated.
เกิน นะครับก็มาช่วยกันด้านบนฉีก็ตายไปนะครับ
An ally has been defeated.
คือไม่เลือกที่จะไปข้างบนเนื่องจากว่าอ่าตรงนี้มีอี
An enemy has been defeated.
ชาอยู่ผมอะไว้ใจอีชามากกว่านะครับว่าจะช่วยเก็บสกอร์ตรงนี้ได้เพราะถ้าเกิดเราปล่อยให้แม็กลอยนวลเนี่ยแล้วเราขึ้นไปด้านบนใช่ไหมแม็กมันก็ซ้อนหลังเราได้อยู่ดีแล้วก็เป็นปัญหาอีชาอีกเพราะว่าอีชาก็ต้องคอยจัดการแม็กซึ่งแม็กเลือดมันเยอะมากนะครับเห็นแบบนั้นเขาก็เป็น
Enemy ultimate.
fighter นะครับลูดโอ้โหมันแก๊กกันนั่นน่ะนะครับอันนี้ผมก็ยิงนะครับยิงกันสกัดการ warp ไม่ให้เขากลับไปช่วยกันนะอีชาเนี่ยนะครับของของเขาเยอะระดับหนึ่งเลยนะบัตเตอร์ไฟไม่กล้าเข้าอ่ะแล้วยิง Feel the Sun ไปจังหวะนี้ไม่ไม่โดนได้ไงวะนะแต่ว่าอีชานะครับยื้อนานไปหน่อยนะครับ ทอนกลับพอดีอ่าแล้วผมก็โดนแม็ก
Enemy bloodbath.
นะครับ แม็ก cancel ซะก่อนนะครับแม็ก cancel ซะก่อนดีแล้วนะครับ <laughs> นะก็ขโมย blue มาแบบเนียนๆครับผมอ่ะก็อีชายังขำตัวเองอะนะครับคือเขารู้แหละเราเขาฝืนไปนะเขาฝืนไปนะครับอาจจะวันนี้ก็เก็บเละนะครับคือเล่น carry นะครับช่วงสิบสามนาทีสิบสี่นาทีนะครับถ้าเรามีของเกมนำเนี่ยอ่าเก็บเลสได้นะนะครับเพราะว่าการที่ carry ยิง slow เนี่ยนะครับมีผลทำให้เราสามารถจ่าย damage ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผมเห็นว่าตัวผมเป็นยอนใช่ไหมล่ะเวลาเรา passive เนี่ยมันยิงกระจายคนที่อยู่ตรงระยะมันเนี่ยก็คือโดนโดนโดน passive หมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะ slow กันเป็นหมู่คณะเลยนะครับเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆนะครับมีประโยชน์เห็นไหมนี่โอ้โห ดูแก๊กดูดิเห็นไหมครับลูดลูด เนี่ยเลน่ามันรอล้านมาให้ตายแต่โรบิน แล้วก็ยิงไปลูดอีกเป็นไงลูดลากหัวคมคมลากหัวคมคมครับผมไม่มี skill ก็ยิงสดก็ได้ครับ damage อย่างแรง เป็นไงล่ะ นะเอาป้อมบนกันต่อครับผมไม่เสียเวลาแต่ว่าเลือดน้อยนะ คือเนี่ยเนี่ย patch ใหม่ในการปรับนะครับก็คือพออ่าป้อม tier สองแตกเนี่ยนะครับหรือว่าป้อมก่อนป้อมในแตกเนี่ยนะครับ creep เราเนี่ยมันจะเดินช้านะครับ creep จะแบบโดน slow เยอะมากนะครับเพราะงั้นเนี่ย เราแทบถ้าเราเกมไม่นำนะครับไม่ต้องหวังให้ creep ชนป้อมเลยนะครับไปเลนอื่นดีกว่าหรือไม่ก็มาเก็บอ่า object ฝั่งตรงข้ามเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นไปเก็บแดงเก็บ blue นี่นะครับลูดวีล่าตายไป นะ damage แล้วก็แรงจัดแล้วจังหวะนี้นะครับ สิบห้านาทีแล้วนะครับของก็เกือบจะ full แล้วแหละนะครับผมออกมุรามาสะมาด้วยเกมนี้นะครับกะไว้แบบลูดแก๊กเป็นไงล่ะ solo queue บัตเตอร์ไฟไปนะครับคือบัตมันไม่เข้าอ่ะนะครับ damage เราแรงจนเขาลังเลได้อ่ะนะครับ เฮ้ยมาดึงอะไรแก๊กนี่ลูดลูดแก๊กครับลูดเดียวเกือบครึ่งหลอดเห็นไหม นะครับดูดยังไงดูดแล้วไง passive มานี่ตายเลยนะเป็นไงล่ะ ขี้ปับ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 แล้วทอนยังไงยังไงมีก่อเกิดแล้วไงมีก่อเกิดยังไม่กล้าสดอะครับ เออแล้ว โดนนัตติมาแล้วไงแล้วไงมาดิมาดิ <laughs> มาดิ เข้าเลยอ่านะครับไม่เข้าก็ยิงป้อมไปครับเรียบร้อยครับก็น่าจะจบเกมนะครับในจังหวะนี้เรียบร้อย เป็นไงครับ กับยอน patch ใหม่ลากหัวคมๆคลิเน้นๆ late game เจอกันนะครับบอกเลยว่าใครก็ยืนยากไม่รู้ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะ ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับในจังหวะนี้นะถ้าถามว่า patch ปัจจุบันยังเล่นได้ไหมนะครับก็
The sun shall vanquish darkness.
ขอให้โรมิงเป็นตัวค้ำดีๆสักตัวนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะต้องมั่นใจในการยืนของเราดีนะครับแล้วก็ทำ damage ไป สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเนาะ ถ้ายังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับการนำเสนอคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนนะครับก็เราติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ